สวัสดีครับ ท่านผู้ชมและผู้ติดตาม My Chuang D.D ครับ วันนี้พาเพื่อนๆมา จิบกาแฟ ใต้ต้นทุเรียน 200 ไร่ ไม่ใช่ครับ2ต้นครับผมพูดผิดครับ มีอยู่2ต้นครับผม ที่เป็นลูกนะครับ นอกนั้นต้นยังเล็กอยู่ นะครับ ดื่มกาแฟกันครับ ชมดอกทุเรียนไปเพลินๆ เยอะมากครับ ต้นใหญ่นี่ บานแล้วประมาณ 80% ครับ บาน 80% แล้วครับ กิ่งล่างๆยังไม่ค่อยบาน เขาจะบานกิ่ง บนก่อน กาแฟก็หอมกรุ่น ทุเรียนก็ ชื่นใจนะครับ ดอกร่วงเกลื่อนเลยครับ ดูฮะ มีอยู่2ต้นก็ ดีใจสุดๆ อันนี้ต้นเล็กครับผมต้นเล็ก ต้นเล็กก็บานไป 90% แล้วครับ เหลือที่ยังไม่บานนิดหน่อย กาแฟชื่นใจครับผม อยู่ในช่วง หางแย้ไหมครับผมหางแย้ไหม ช่วงหางแย้ไหมครับ หางแย้ไหมขึ้นลูก นะครับ เริ่มจะเห็นหนามทุเรียนเล็กๆแล้วครับ ด้านบนนี่ ขึ้นลูก เป็นบางพวงครับ ขึ้นลูกเท่าเม็ดมะยมแล้วครับ ใหญ่กว่า เม็ดมะยมครับ เยอะ อันนี้ต้นเล็กครับ กาแฟชื่นใจครับผม ทุเรียน สุดยอด กาแฟชื่นใจ กับดอกทุเรียน 80% แล้ว โอเคครับผม กาแฟหมดแก้วแล้วครับ ขอบคุณครับที่เป็นเพื่อนดื่มกาแฟใต้ต้นทุเรียนด้วยกันครับผม ฝากกดไลค์กดติดตาม My Chuang D.D. ครับผม เป็นกำลังใจกันครับผม สำหรับคลิปนี้ ขอบคุณและสวัสดีครับจาก My Chuang D.D. ครับผม